สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยามเย็นของ วันที่สิบเก้า <laughs> วันโหวตนายกยกนะวันโหวตนายกเช่นเดิมนะ แต่คงไม่ได้โหวตหรอก ขัดมาตรา สี่สิบเอ็ดพะนะ อ่ะ ก็ มาชม เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะสเกจันทร์ประกายดาว ด่างชมพูนะต้นใหญ่มากนะต้นเนี้ยประมาณเก้าสิบเซนได้นะแปดสิบเก้าสิบเซน ใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่มากเลยลูกเต็มคอเลย เห็นไหม ลูกเต็ม นะครับ ก็ใครได้ไปก็คุ้มแหละต้นนี้นะเพราะว่า ต้นใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงมาก สวนไม้ด่างสร้างรอยยิ้ม วันนี้เอาลงหญ้าสักนิดนึงนะครับ เอาลงหญ้าให้ดูมีสีสันหน่อย อยู่บนพื้นปูนอยู่ใต้ชายคาก็ หลบแดดเอาลงหญ้าสักให้มันตากแดดหน่อย นะครับก็ สวยงามครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว เสน่ห์จันทร์ก็มีหลายประเภทเสน่ห์จันทร์ดำจันทร์แดง จันทร์ขาว จันทร์นาคจันทร์หอม จันทร์ ประกายดาวนะครับคำว่าประกายดาวหมายถึง มันมีด่างนะมันด่างมันด่างนะด่างแต่ต้นนี้ด่างสีชมพูนะครับ ด่างสีชมพูสวยมากเลยนะ อันนี้เน้นเป็นต้นอันนี้ใบใหม่ครับใบใหม่ ต้นนี้เป็นแม่นะลูกประมาณเจ็ดแปดต้นได้นะลูกมันนะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เอารอบๆต้นเลย วันนี้เอาลงสนามหญ้า ไม้ด่างสร้างรอยยิ้มนะครับไม้ด่างสร้างรอยยิ้มเอาลงสนามหญ้า เพื่อให้เจอแดดหน่อยนะครับ ก็สวยงามครับตามนี้นะ เออก็ เลี้ยงไว้สวยงามแล้วมีราคาอยู่นะ ถือว่าเป็นไม้กระแสนะครับเป็นไม้กระแสมีราคาอยู่นะ จันประกายดาวโดยเฉพาะ ด่างชมพูนะครับยังมีราคาอยู่ ถนนราคาก็หลายบาทอยู่นะ ไม่แพ้ บุษราคัมนะครับไม่แพ้บุษราคัม บุษราคัมอาจจะเหนือนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ลายของมันนะ อยู่ที่ลายของมันแล้วก็อยู่ที่ความสูงของลำต้น นะครับไม่ใช่ว่า <laughs> ต้นเล็กต้นใหญ่จะเท่ากันเสมอไปนะครับ นี่ก็ให้เพื่อนๆได้ดูในยามเย็นนะ แดดกำลังลำไรนะครับสีสวยเขียว นะครับสำหรับคลิปนี้ เอ่อก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ